สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดในหัวข้อ topic ที่ว่าคุณรู้หรือไม่ว่าน้ำมีผลต่อความสำเร็จของชีวิตของเรา ซึ่งมันมีผลยังไง อยากรู้ใช่ไหมคะ ว่าแค่น้ำเนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตของเราได้ยังไง เพราะน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องดื่มทุกวันกันเลยอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่ามีกี่คนที่รู้ว่าน้ำเนี่ยมันสำคัญยิ่งกว่าอะไรใดๆในโลกนี้เนาะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอมาเล่านิดนึงก่อนเนาะเกี่ยวกับนักวิจัยชาวญี่ปุ่นเนาะชื่อคุณด็อกเตอร์มาซารุอิโมโตะเนาะเขาได้ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับรูปร่างของผลึกของน้ำโดยเขาสำรวจโดยการไปเก็บตัวอย่างน้ำของแต่ละที่มาหลากหลายที่เลยเนาะแล้วก็เอามาส่องกล้องจุลทรรศน์ดูพบผลพบว่าน้ำที่อยู่ตามพื้นแหล่งธรรมชาติ มีผลึกที่สวยงามกว่าน้ำที่อยู่ใกล้กับที่เก็บตัวอย่างมาจากสถานที่ใกล้ๆอุตสาหกรรมหรือที่ที่มีมลพิษ ซึ่งสถานที่เหล่านั้นเนี่ยจะไม่แทบจะไม่เป็นผลึกสวยงามเลย ซึ่งต่างจากน้ำที่ได้จากทางธรรมชาติค่ะ ซึ่งเขายังวิจัยต่ออีกว่าลองไปทดสอบกับข้าวสารที่เอาไปหุงแล้ว แล้วลองวิจัยโดยการทดลองโดยการแปะฉลากคำพูดลงไปติดกับตัวภาชนะข้าวสารนะคะ โดยทดลองเป็นสองกลุ่มเนาะ กลุ่มแรกก็คือแปะฉลากคำว่าขอบคุณ อีกกลุ่มหนึ่งอีกข้าวสารอีก อีกภาชนะหนึ่งก็แปะว่าไอ้บ้าอย่างนี้ แล้วเขาก็ลองพูดใส่ข้าวสารเนี่ยทุกวันเลยเป็นเวลาหนึ่งเดือน โดยพูดว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณกับข้าวสารที่หุงแล้ว อันนั้น แล้วก็อีกอันหนึ่งก็พูดว่าไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้าผลเป็นยังไงรู้ไหมคะ ปรากฏว่าไอ้ข้าวสารที่แปะฉลากว่าขอบคุณเนี่ย พอครบหนึ่งเดือนแล้ว เป็นกลิ่นเหมือนกับข้าวหมักอะค่ะ กลิ่นสาเหล้าที่หอม แล้วอีกอันหนึ่งที่พูดกับว่าไอ้บ้าไอ้บ้าทุกวันเนี่ย เป็นกลิ่นเน่าค่ะ แล้วก็เป็นสีออกดำ ซึ่งก็ดูน่าประหลาดใจเนาะ แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็พอมีคนรู้เงี้ยเขาก็ลองไปทดสอบตามท่านนี้ดูเนาะว่าผลจะเป็นไง ปรากฏว่าผลก็ออกมาคล้ายๆกัน แล้วก็ยังมีคนลองไปทดลองอีก เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือเป็นข้าวข้าวที่หุงแล้ว แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แปะฉลากคำพูดอะไรใส่ให้เลย แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรใส่เลย โดยทดสอบสามอัน อันแรกแปะขอบคุณ อันที่สองแปะว่าไอ้บ้าเนาะ แล้วก็พูดใส่ด้วย อีกอันหนึ่งก็คือไม่แปะอะไรเลย แล้วก็ไม่พูด ไม่ไม่สนใจอะไรเลย ทำอย่างเงี้ยหนึ่งเดือนปรากฏว่าเป็นยังไงรู้ไหมคะ คิดว่าคุณคิดว่าอ่ะคุณคิดว่าอันไหนที่มันจะดูแย่กว่ากัน หรือว่าอันไหนที่จะดีกว่ากัน อ่า ปรากฏว่าผลก็คือ ไอ้ตัวที่เราไม่แปะฉลากอะไรเลย แล้วก็ไม่พูดอะไรใส่มันเลยเนี่ย ปรากฏว่ามันเน่าแล้วก็ดำยิ่งกว่าตัวที่เราไปบอกว่าไอ้บ้าไอ้บ้าทุกวันซะอีก เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า น้ำ น้ำที่เราหุงข้าวเนี่ย แล้วเราก็ไปพูดพูดพูดใส่มัน โดยใช้คำพูดหรือว่าไม่พูดใส่มันเนี่ย มันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของผลึกจริงๆ แล้วก็ การที่เราไม่แยแสอะไรเลยเนี่ย มันเจ็บปวดยิ่งกว่าการที่เราโดนดูถูกอีกใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเหมือน เขาไม่ได้เห็นค่าอะไรเราเลย คนที่โดนดูถูกอย่างน้อยก็ยังมีคนสนใจเนาะ แต่ อันคนที่ไม่ได้รับการสนใจไม่ได้ มีใครมาพูดด้วยเนี่ยมันเจ็บปวดยิ่งกว่าคนที่ได้รับความสนใจซะอีก ถึงแม้ว่าจะสนใจในด้านที่ไม่ดีก็ตามเนาะ ผลสรุปก็คือน้ำเนี่ยมีผลต่อ เรามากๆ เอ้ยไม่ใช่มีผลต่อสิ่งรอบข้างมากๆ ก็คือถ้าเรา พูดดีๆใส่ ผลึกมันก็จะสวย ซึ่ง มันมีผลยังไงกับเรา มันมีผลยังไงกับเรา ให้ลองคิดตามนะคะ ว่าในร่างกายมนุษย์เนี่ยมีน้ำทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ ร่างกายแน่นอนร่างกายของเราส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยน้ำใช่ไหม มี น้ำปริมาณในน้ำร่างกายกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นได้ชัดแล้วว่า ถ้าเราพูดดีกับตัวเอง บ่อยๆ ร่างกายของเรามันก็จะตอบสนองอย่าง ถ้าเราพูดดี อารมณ์ของเรามันก็จะดีขึ้น หรือถ้าเราโดนใครพูดไม่ดีมาเราก็จะแย่ใช่ไหม ความรู้สึกก็แย่ และร่างกายของเราส่วนใหญ่เป็นน้ำ คิดดูว่าผลึกน้ำในตัวของเราจะเป็นยังไง ก็แย่ใช่ไหมคะ ถ้า ถ้า ดังนั้นถ้าเรารู้อย่างเงี้ยเราก็ควรจะพูดดีกับตัวเองบ่อยๆ หรือว่าเวลาสื่อสารกับใครก็ควรพูดดีๆใส่เขา แล้วก็รับอะไรดีๆกลับมา แล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่ง เขาลองไปทดสอบกับเรื่องเสียงเพลงด้วยเนาะ ก็คือน้ำ ที่ อยู่ในสถานที่ที่ ฟังเปิดเพลงคลาสสิกให้ หรือว่าเพลงที่ไพเราะให้ ผลึกนี้จะออกมาสวยกว่าน้ำที่ไม่ได้ฟังเพลงไพเราะค่ะ หรือว่าน้ำที่อยู่ในฟังเสียงสวดมนต์ก็จะผลึกสวยกว่าน้ำปกติ หรือบางน้ำก็จะไม่มีผลึกที่สวยงามเลยเนาะ ก็คือจากที่เขาทดสอบวิจัยมาก็เห็นได้ชัดแล้วว่า น้ำเนี่ยมีผลจริงๆกับสิ่งต่างๆที่มีน้ำ ซึ่งมันสำคัญกับเรา เพราะเราเป็นมนุษย์ เรามีองค์ประกอบเป็นน้ำซะส่วนใหญ่ ดังนั้นรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ อย่าลืมพูดดีๆให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็พูดดีๆให้กับคนรอบข้างด้วย เพราะว่าถ้าเราคนรอบข้างดีก็จะส่งผลต่อเราด้วย คนรอบตัวเราเป็นยังไงเราก็จะอย่างนั้นแหละค่ะ อย่างน้อยเราก็เป็นหนึ่งในคนที่ช่วยเป็นอะไรดีๆให้กับชีวิตเขาเนาะ มันก็จะดีขึ้นด้วยเมื่อเรา พูดดีคิดดียังไงอนาคตมันก็ต้อง เกิดผลลัพธ์ดีๆกับชีวิตแน่นอนค่ะ นี่ก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมน้ำถึงเป็น สิ่งสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จในชีวิตของเรา ถ้าใครอยากไปทำตามก็ลองไปทำได้นะคะ ก็คือเอาข้าวสาร แยกเป็นสองกลุ่มหรือสามกลุ่มก็ได้ แล้วแปะฉลากขอบคุณไอ้บ้า แล้วก็ไม่แปะเลย แล้วก็พูดใส่มันหนึ่งเดือน แล้วถ้าได้ผลเป็นยังไงก็ลองเอามาแชร์กัน ในคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นยังเป็นเรื่องราวอะไรรอติดตามชมได้ค่ะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามถ้าชอบก็กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้รู้ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ